สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Tongio Food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำอาหารเก่งมาเริ่มต้นด้วยการดูคลิปเราดูช่องเราเนี่ยก็ทำตามกันได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
Okay.
เมนูง่ายๆที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูระดับเหลาอีกแล้วนะครับเราจะมาทำให้ดูกันนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ดูแล้วจะทำง่ายนะครับแต่ว่ามีขั้นตอนแล้วก็เทคนิคในหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ เมนูง่ายๆของเราในวันนี้ก็คือคะน้าฮ่องกงราดซอสน้ำมันหอยนั่นเอง เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูวิธีทำกันอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลย วัตถุดิบของคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะครับง่ายมากๆเราจะแบ่งของเป็น2อย่างก็คือวัตถุดิบหลักกับซอสนะครับวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีนี่ครับ คะน้าฮ่องกงเดี๋ยวจะไปดูวิธีการเตรียมกันด้วยนะครับว่าทำยังไงแล้วก็ผมจะใส่เห็ดหอมด้วยนะครับวันนี้ก็บั้งให้สวยงามนะครับเอาขาเขาออกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับก็จะมีอยู่2อย่างที่เอาไว้กินนะครับต่อมาก็จะเป็นกระเทียมสับละเอียดนะครับผมจะเอาไปเจียวให้เขากรอบแล้วก็น้ำมันมีความหอมนะครับเอาไว้โรยหน้า ต่อมาจะเป็นวัตถุดิบของซอสนะครับตัวหลักก็จะเป็นซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลขาดไม่ได้อีกแล้วนะครับเคล็ดลับความอร่อยเหล้าจีน น้ำมันงา พริกไทยป่น แล้วเพิ่มความข้นของซอสเรานะครับด้วยแป้งมันฮ่องกงผสมน้ำเล็กน้อยนะครับอันนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้ข้นนะครับ เรามาดูวิธีการเตรียมคะน้ากันก่อนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราจะล้างคะน้าก่อนนะครับคะน้าเนี่ยจะเป็น ผักที่ มี ความน่าจะเป็นในการโดนพวกสารเคมีเนี่ยเยอะมากๆนะครับเวลาเราล้างเนี่ยก็ให้ล้างแบบปล่อยน้ำผ่านนะครับแบบนี้ นะครับ เราจะได้มั่นใจว่า สารเคมีต่างๆเนี่ยมันจะไม่ตกค้างมาสู่ร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จเราจะแช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยล้างสะเด็ดน้ำเขาอีกทีครับ เราล้างใบจนแน่ใจว่าสะอาดแล้วก็แช่เขาแล้วนะครับก็จะมาสะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็ไปเตรียมหั่นกันครับไปครับ มาดูวิธีการหั่นเตรียมคะน้านะครับ เราก็จะแบ่งคะน้าออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็นก้านตรงๆแบบนี้นะครับ ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ส่วนใบนะครับ เราจะริบใบของเขาออก ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เหลือแค่ส่วนก้านนะครับ แบบนี้ นะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้คือส่วนใบของเขาเนี่ยจะอ่อนกว่า แล้วก็ใช้เวลาลวกน้อยกว่าส่วนก้านนั่นเองนะครับ เวลาเรา ลวกก็จะจับเวลาที่ต่างกันนะครับ รวมไปถึงเวลาจัดจานนะครับ ตัวของใบเนี่ยก็จะรองอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรา แยกใบเขาออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าที่จะต้องแยกใบกับก้านเนี่ยคือการลวกเขาเวลามันจะไม่เท่ากันนะครับ ใบก็จะใช้เวลาน้อยกว่าก้านนะครับ เดี๋ยวแยกออกไปก่อน ต่อมานะครับ จะมาจัดการกับก้านกันนะครับ ก้านตัวนี้ผมจะเอา ตรงที่เขาเป็นรอยหั่นเนี่ยออกก่อนนะครับ เป็นขั้นตอนที่1 แล้วก็จะปอกพวกเสี้ยนเนี่ยที่มันเป็น เปลือกแก่ๆของเขาอะครับ ออกไปบ้างนะครับ บางส่วน เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับก็ จะตัดขูดเปลือกที่มันเป็นใยแข็งๆออกนะครับ เพื่อความกินแบบอร่อยอร่อยของเรานะครับ ไม่มีเสี้ยนติด เสร็จแล้วนะครับ จัดการตัวของ ก้านคะน้าฮ่องกงของเราแล้ว ส่วนตัวใบเนี่ยจริงๆมันกินได้นะครับ แต่ผมไม่อยากจะเอาไอ้ก้านตรงนี้ออกไปหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้กินใบก็ใบ แล้วก็ก้านก็จะเป็นตัวกรอบๆของตัวต้นมันไปเลยนะครับ วิธีการก็คือง่ายๆมากครับ พับตรงนี้ปุ๊บ ก็หั่น เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ใบสวยงาม ปึ้ง เรามาลวกคะน้ากันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเปิดไฟต้มน้ำก่อนนะครับ เราจะต้มจนน้ำเขาเดือดนะครับ แล้วค่อยเอาก้านคะน้าเนี่ยลงไปลวกก่อนนะครับ ผมจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ เวลาลวกผักเนี่ยเราจะต้องใส่เกลือไปในน้ำด้วยนะครับ เพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมินะครับ ให้มันเสถียร แล้วก็ทำให้ผักเนี่ยมันสีเขียวสดใสนะครับ ระหว่างรอต้มน้ำนะครับ ผมก็จะเตรียมอ่างน้ำแข็งเอาไว้นะครับสำหรับน็อกผักเขานะครับ เพื่อให้หยุดความสุกเอาไว้นะครับ เพราะว่าคะน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าลวกนานไปหรือว่า overcook เนี่ยมันก็จะมีความเหนียวนะครับ ไม่กรอบ อันนี้จะช่วยให้ผักเนี่ยกรอบ แล้วก็มีสีสันที่เขียวสวยสดใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมจะลดไฟเป็นไฟกลางๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอา ตัวของก้านเนี่ยลงไปก่อนเลย ผมจะใส่น้ำมันไปด้วยนะครับ เพื่อเคลือบเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีความฉ่ำวาวนะฮะ น้ำมันที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ก็เป็นน้ำมันที่ผมเจียว หอมเอาไว้นะครับ จากคลิปไข่ลูกเขยนะครับ ผมอัดวันเดียวกันก็ใช้น้ำมันอันนี้ไปเลยหอมๆแล้วก็เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก็จะใช้น้ำมันนี้ด้วยนะครับได้เวลาแล้วนะครับ ผมจะเอาเขาขึ้นมา ในอ่างน้ำแข็งก่อนนะครับ ลงไปเลย ให้เขาหยุดสุกก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคิวของใบคะน้านะครับ1นาที ลุย ประมาณ1นาทีผ่านไปนะครับ ผมจะเอาขึ้นเลย นี่ครับ มีความฉ่ำเงาแวววาวนะครับ ลงไปเลย เรียบร้อยครับ พอน็อกน้ำเย็นเสร็จเดี๋ยวเราจะไป หั่นแล้วก็จัดจานรอไว้ก่อนเลยนะครับ หลังจากเราน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตว่าสีเขียวสดใสแล้วก็ใบนี้มันมีความมันฉ่ำวาวน่ากินมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะไปทำซอสเนี่ยผมจะหั่นแล้วก็จัดจานรอไว้ก่อนนะครับ พอซอสเสร็จร้อนๆเนี่ยเราก็จะได้ราดลงไปเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะจัดการตัวของใบก่อนนะครับ ใบเนี่ยผมจะเอารองไว้ด้านล่างนะครับ ก็เพื่อให้กินง่ายกินสะดวกผมก็จะหั่นครึ่งก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบกินใบยาวๆก็ไม่ต้องหั่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ หั่นครับ โอเค แล้วก็ ไปวางรองข้างล่างที่จานเสิร์ฟนะครับ ได้แล้วหนึ่งอย่าง ต่อมานะครับ ผมจะจัดการกับตัวต้นนะครับ ลองดูความ ยาวของตัวต้นเขานะครับ ให้ มีความเสมอกันนะครับ แล้วผมก็จะหั่นก็กะดูนะครับ ว่าอันไหนสวยงามของเพื่อนๆนะครับ ก็สักเท่านี้ดีไหม ประมาณนี้ครับ หั่นครับ เสียงมันกรอบเหลือเกิน แล้วก็จัดวางลงจานครับ โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทำซอสนะครับ แล้วก็มาราดกัน ต่อไปนะครับเราจะเจียวกระเทียมนะครับกระเทียมสับที่เราเตรียมไว้เทใส่ กระทะไปเลยนะครับยังไม่ต้องตั้งไฟนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วผมจะเอาน้ำมันที่เจียวหอมเอาไว้นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยเอามาเจียวตัวของกระเทียมด้วยนะครับ เทไปก่อนเลยปึ๊บ หลังจากนั้นเราค่อยเปิดไฟเจียวเขานะครับ วิธีการนี้ จะทำให้ ตัวของกระเทียมเนี่ยไม่ไหม้นะครับเพราะว่าอุณหภูมิของน้ำมันกับอุณหภูมิของกระเทียมเนี่ยเขาก็จะร้อนไปด้วยกันนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับค่อยๆใจเย็นๆเจียวจนเขา มีความ เหลือง กรอบตามต้องการนะครับ น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวเราออกได้นะครับน้ำมันไม่เป็นไร ระหว่างนี้ผมก็เตรียมที่กรองกระเทียมเจียวเอาไว้นะครับใกล้ๆ โอเคครับกระเทียมผม เริ่มเหลืองทองแล้วนะครับดูนะครับเพื่อนๆเวลาเราเจียวเนี่ยตรงข้างๆเขามักจะเหลืองก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปสุกต่ออีกนิดนึงนะครับ กรอบมากๆเลยนะครับหอมๆเลยครับกระเทียมของเรา สีทองน่ากินมากๆ ครับต่อไปจะทำซอสนะครับกระทะเดิมผมใส่น้ำมันเดิมไปนะครับนิดเดียว2จึก พอแล้วครับ ต่อไปตวงซอสกันนะครับผมจะใช้ ซอสหอยนางรมประมาณ3ช้อนนะครับ โอเค ซอสปรุงรสนะครับประมาณ1ช้อน น้ำตาลนะครับประมาณ1ช้อน ใส่ไปเลยเปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเคี่ยวซอสเขา ผมจะใส่น้ำสะอาดไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำตาลเขาละลายง่ายนะครับ เห็ดหอมนะครับจะเอาไปเคี่ยวด้วย ลงไปเลย ถ้ารู้สึกว่าข้นไปแล้วเห็ดยังไม่สุกก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะครับแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยเขาจะค่อยๆระเหยไประหว่างที่เราเคี่ยวนะครับระหว่างที่รอตัวเห็ดเราสุกนะครับ กลิ่นหอมมาก ลองชิมก่อนครับ อร่อยครับ มีความ เค็ม มีความหวาน มีความหอมนะครับ ตอนนี้ เห็ดหอมของเราเนี่ยสุกดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะปรุงเพิ่มด้วยเหล้าจีนนะครับ เร่งไฟก่อน ทาลงไปที่ขอบนะครับ ฟึบ เดี๋ยวรอตัวเหล้าจีนเขา แอลกอฮอล์ระเหยไว้ก่อนนะครับ โอ้หอมมากครับ พริกไทยตามชอบเลย แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดเดียวนะครับ เพิ่มความเข้มข้น โอ้โห หอมมาก เรียบร้อยครับ ปิดท้ายด้วยน้ำมันงาครับ นิดเดียว ฟืบ ซอสของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว เดี๋ยวไป ราดกันเลยครับ ฟึบ ประมาณนี้ ราดซอสลงไปเลย กระเทียมครับ โรยเลย ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับ ไปเลย มาดูกันครับ นี่ หนึ่งต้นคะน้าของผมนะครับ ดู สวยสดงดงามนะครับ เคลือบๆแล้วก็มีความฉ่ำวาวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองกินดูหนึ่งก้านก่อนนะครับ ไปครับ อ๋อซอสละมุนมากนะครับ แล้วก็ผักของเราเนี่ยก็กรอบหอมกำลังดีเลย เรามาดูก้านกันบ้างดีกว่า ก้านตรงนี้ที่เราปอกเปลือกไปเรียบร้อยแล้ว กินครับ ยังมีความกรอบความหวานของคะน้าอยู่นะครับ แล้วก็เสริมกับซอสที่เป็นรสชาติคล้ายๆซอสน้ำแดงนะครับของเรา เรามากินเห็ดหอมกันด้วยดีกว่าครับ พร้อมกันในหนึ่งคำ สุดยอดมากครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคะน้าฮ่องกงนะครับราดซอสน้ำมันหอยเมนูระดับภัตตาคารนะครับที่เรามีโอกาสก็จะกินแต่ในพวกร้านอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวิธีการนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนเคล็ดลับระหว่างทางกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกทั้งหลายนะครับในการเตรียมคะน้านะครับการทำซอสต่างๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะลองเอาไปทำกันนะครับแล้วก็ถ้าใครทำแล้วก็อร่อยยังไงเนี่ยมาแชร์กันใน Facebook ของ Tongio Food ได้นะครับเรามีทั้ง Facebook แล้วก็ IG นะครับแล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยก็ฝากผลงานนะครับคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆช่วยกันติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปกินคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอยก่อนนะครับเพื่อนๆไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันครับ